สวัสดีค่ะพี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้นะคะ แล้วก็ ให้คำปรึกษาตอบคำถามนะคะ เรื่องของการเลี้ยงลูกการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การตั้งครรภ์คลอดแล้วก็หลังคลอดค่ะ ใครมีปัญหานะคะ สามารถปรึกษาพี่กัลได้เลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากทักทายนะคะ กดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดนี้นะคะ ให้เป็นประโยชน์นะคะ วันนี้พี่กัลก็มีหัวข้อนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกมาฝากคุณพ่อคุณแม่อีกเช่นเดิมค่ะ มีลูกวัยไหนกันคะวันนี้คือพี่กัลตั้งใจจะไลฟ์ในเรื่องหัวข้อของพัฒนาการนะคะ และก็การกระตุ้นพัฒนาการผ่านการเล่นค่ะ ทีนี้ก็จะมีตั้งแต่วัย1เดือนถึง12เดือนนะคะ วันนี้พี่กัลขอทำเป็นซีรีส์แล้วกันเนาะ วันนี้พี่กัลก็จะไลฟ์ในเรื่องของ1เดือนถึง4เดือนก่อนนะคะ ใครมีลูกวัย1เดือนถึง4เดือนบ้างไหมคะ มีลูกวัยไหนบ้างคะ1เดือน4เดือนพิมพ์มาเป็นตัวเลขให้พี่กัลรู้นิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็จะมาไลฟ์ต่อในช่วง5เดือนถึง8เดือนค่ะ เพราะว่าเรามีเวลาน้อยเดี๋ยวก็ต้องแบ่ง เวลาส่วนหนึ่งมาให้คำปรึกษากับคุณแม่ด้วยนะคะมุกทำค่ะ วันนี้เข้ามาอย่างรวดเร็วเนาะ เดี๋ยวพี่กัลก็จะได้เริ่ม หัวข้อเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะดูถึงพูดถึงเรื่องการกระตุ้นพัฒนาการ พี่แกนก็อาจจะต้องเกริ่นก่อนว่าเฮ้ยเด็กวัย1เดือนถึง4เดือนมีพัฒนาการอะไรบ้างเตรียมโจทย์เลยนะคะเผื่อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดมีลูกวัยนี้อยู่นะคะ แรกเกิดถึง1เดือนนะถึง4เดือนมีพัฒนาการอะไรบ้างนะคะเริ่มจาก แรกเกิดถึง1เดือนแรกค่ะ มีลูกแรกเกิดไหมคะ พัฒนาการเอางี้ก่อนนะพี่กันจะขอแบ่งเป็นเรื่องของการทรงตัวการเคลื่อนไหวนะคะ การใช้ตาใช้มือ การสื่อความหมายหรือภาษานะคะ แล้วก็เรื่องของสังคม การเข้าสังคมนะคะ วัยแรกเกิดถึง1เดือนนะคะ วัยนี้นะคะน้องจะงอแขนและเคลื่อนไหวได้ดีในท่านอนคว่ำมีจะสังเกตว่าจะมี reflex นะคะ คือ reflex Moro ก็คืออาการสะดุ้งผวานะคะ มี rooting sucking นะคะ ก็คือกลไกเรื่องของการกระตุ้นเวลาดูดนะคะ ลูกเขาจะมีปฏิกิริยาการดูด เช่นเราเอาปากลูกไปเขี่ยกับขวดนมแม่หรือขวดนมเนี่ยเขาก็จะดูดงับเลยนะคะ มี stepping นะคะ ลูกในวัยแรกเกิดถึง1เดือนเนี่ยจะสามารถเห็นได้ชัดเจนระยะ 8-9 นิ้ว 8-9 นิ้วออกไม้บรรทัดไม่มี 8-9 นิ้วก็ยังไม่ถึง1ไม้บรรทัดนะคะ คือเราต้องก้มหน้าไปใกล้ๆนะคะ มีเรื่องของการสื่อความหมายก็จะเป็นเรื่องของการร้องไห้นะคะ หยุดฟังเสียงเมื่อมีคนมาคุยด้วย อันนี้เด็กแรกเกิดถึง1เดือนนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเข้าสังคม เพราะจะมีการมองหน้าสบตามในช่วงสั้นๆ แล้วก็ในระยะใกล้ๆได้ในเด็กแรกเกิดถึง1เดือนนะคะ ต่อไปเด็กวัย1เดือนค่ะ1เดือนถึง2เดือนก็คือ30วันถึง60วันนะคะ ขาของลูกเริ่มเหยียดในท่านอนคว่ำนะคะเริ่มจากตอนแรกงอแขนงอขาใช่ไหมคะตอนนี้เริ่มขาเริ่มเหยียดแล้วนะคะวัยนี้ยังกำมือแน่นนะคะมีการทำเสียงในลำคออือบ้างนะคะ2 เดือนนะคะ2 เดือนไว้2 เดือนจะชันคอได้ในประมาณ45 องศานะคะ45 องศาก็คืออันนี้90 องศาใช่ไหมคะ45 องศาก็ประมาณนี้ครึ่งหนึ่งของ90นะในท่านอนคว่ำคุณแม่ลองจับลูก2 เดือนนอนคว่ำและดูว่าชันคอได้ไหมนะคะถ้าคุณแม่อุ้มนั่งตักลูกสามารถพยุงศีรษะเงยหน้าขึ้นได้ก็คือคอที่งอกงแงกเนี้ยสามารถเงยหน้าขึ้นได้นะคะ2 เดือนนี้เขาจะเริ่มกำมือหลวมๆแล้วนะคะ มองข้ามในระยะกึ่งกลางลำตัวหมายความว่าถ้าเราเอาของมาวางอย่างนี้แล้วให้เขามองตามเขาจะมองตามได้นะคะ วัย2 เดือนเขาจะเริ่มฟังเสียงเวลาคนคุยกัน ได้ยินเสียงก็จะหันหาเสียงค่ะในวัยนี้นะคะ ในการทักษะในการเข้าสังคมวัยนี้เขาจะสบตาอย่างเห็นได้ชัดยิ้มต่อแสดงความสนใจคนที่เข้ามาคุยด้วย พอมาช่วง2 เดือนถึง4 เดือนลูกจะสามารถทำอะไรได้บ้างพัฒนาการนะคะ ถ้าในท่านอนคว่ำสามารถยกศีรษะสูงได้90 องศาก็คือแบบนี้เป็นมุมฉากนะคะลูกใคร4 เดือนนะคะจับนอนคว่ำชันคอได้90 องศาไหมนะคะ สามารถใช้แขนยันหน้าอกให้ยกสูงขึ้นเล็กน้อย นะคะ ในท่านั่งจะสามารถยกศีรษะให้ตั้งตรงได้ก็คอลูกจะต้องชันแข็งแล้วนะ4 เดือนมีคนถามพี่กันมาว่าพี่การคอน้อง ต้องชันแข็งเมื่อไหร่นะคะอันนี้คือคำตอบเลย4 เดือนนะคะ วัย4 เดือนนี้เขาจะใช้มือคว้าจับสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวนะคะก็หาของเล่นอะไรไม่ให้เขาจับนะคะมองตามสิ่งของที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้าและรอบข้างได้180 องศา180 องศาหมายความว่าจากมุมนี้นะคะเราเขย่ากุ้งกิ้งนะคะ ลูกสามารถมองตามจนมาถึงมุมนี้นั่นคือ180 องศาหรือครึ่งวงกลมนะคะ วันนี้จะเริ่มมีทักษะด้านภาษาคือส่งเสียงอ้อแอตอบโต้เวลาที่คนมาคุยด้วยหัวเราะส่งเสียงแหลมเมื่อดีใจลูกจะหัวเราะเมื่อไหร่คะ4 เดือนนะคะส่งเสียงกิ๊กก๊ากส่งเสียงแหลมส่งเสียงสูงเนี่ย4 เดือนนะคะจำไว้เลยนะคะ วัยนี้นะคะแน่นอนก็คือต้องสบตาได้แต่2 เดือนนะคะวัยนี้ต้องสบตาได้แล้วด้วยยิ้มตอบแสดงความสนใจสิ่งรอบข้าง ทำมีอารมณ์แบบท่าทางดีใจนะคะเมื่อเห็นคนที่คุ้นเคย4 เดือนเนี่ยเหมือนลูกเขาแบบเวลาเห็นพ่อเห็นแม่เนี่ยเขาจะแบบทำท่าดีใจแขนขาขยับอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นชัดนะคะในวัย4 เดือน ทีนี้พอเราจะรู้พัฒนาการและเกิดถึง4 เดือนแล้วต่อไปจะเป็นเรื่องของการกระตุ้นผ่านการเล่นในวันนี้พี่แกจะพูดถึงเรื่องของการกระตุ้นผ่านการเล่นว่าเฮ้ยแต่ละเดือนนะคะเราควรจะกระตุ้นอะไรบ้างเพื่อที่ว่าบางคนเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ไม่เคยเลี้ยงลูกไม่เคยเลี้ยงน้องเลยนะคะ แล้วเป็นครอบครัวเดี่ยวคือไม่มีปู่ย่าตายายอยู่ในบ้านเนาะก็ต้องเลี้ยงกัน2คนมันเป็นเรื่องที่ต้องรู้ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะไม่รู้ก็เลยจำเป็นจะต้องมาไลฟ์ในวันนี้เนาะเพราะว่าบางคนคือเด็กขาดการกระตุ้นขาดการเลี้ยงดูที่ถูกต้องเหมาะสมเนี่ยก็ส่งผลให้พัฒนาการช้านะคะโดยเฉพาะเรื่องของพัฒนาการด้านภาษา จะเห็นชัดถ้าเด็กที่ถูกปล่อยปละละเลยไม่ถูกกระตุ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการผ่านการเล่นนะคะการเล่นมีประโยชน์มากเดี๋ยวขอเช็คสมาชิกโอ้โหนี่เข้าเยอะเลยสวัสดี345ท่านนะคะดีใจจังเลยนะคะขอบคุณทุกการแชร์นะคะเข้ามาแล้วช่วยแชร์เก็บไว้ก่อนเผื่อใครยังไม่มีโอกาสได้ดูนะคะแล้วก็เผื่อไปถึงเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่รู้จักเพจพี่กัลนมแม่นะคะด้วยนะคะเพจพี่กัลนมแม่นะคะให้คำปรึกษานะตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงหลังคลอดแล้วก็พี่กัลมี YouTube นะคะมี YouTube ที่มีคลิป500กว่าคลิป ที่ทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คุณแม่นะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่กัลจะมีการตัดที่ไลน์เนี่ยลง YouTube ไว้ให้ด้วยนะคะแล้วก็มี TikTok นะคะเอาไว้เล่นเล่นให้คุณแม่ได้รับความรู้จากทาง TikTok เผื่อคุณแม่ท่านใดสะดวกทาง TikTok นะคะก็มีหลายท่านรู้จักพี่กัลจากทาง TikTok เนาะ มาต่อกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเราต้องใช้เวลาอย่างมีคุณค่านะคะ ขอกินกาแฟนิดนึงนะคะ อ่ะมาเรื่องของการกระตุ้นลูกผ่านกิจกรรมการเล่นค่ะวัย1เดือนวัย1เดือนใครมีลูกวัย1เดือนนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ก็คือสามารถทำได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง1เดือนเลยนะพูดคุยด้วยร้องเพลงนะคะเปิดเพลงให้ลูกฟังนะคะถ้าพูดด้วยเสียงสูงเด็กก็จะทำตาโตนะคะเด็กจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบนะคะก็คือทำเสียงเล็กเสียงน้อยนั่นเองค่ะ เหมือนเวลาอ่านนิทานให้ฟังเหมือนกันก็คือทำเสียงเล็กเสียงน้อยได้เลยเขาจะรู้สึกตื่นเต้นไปกับน้ำเสียงของเรานะคะในวัยนี้ให้ทำเสียงเล็กเสียงน้อยนะคะ ทำอะไรได้อีกในวัย1เดือนนะคะคือโอบกอดสัมผัสลูกนะคะนวดตัวให้ลูกหวีผมนะคะทำอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ทำด้วยความจริงใจมั่นคงหมายถึงว่าแบบทำแบบจริงๆจังๆนะคะ วัยนี้สิ่งที่ต้องทำอีกก็คือสบตาลูกเรียกให้ลูกหันมาสบตาให้ลูกมองตาคือแล้วก็เอาหน้าเราเนี่ยไปใกล้ๆในระยะประมาณ 8-9 นิ้วเนาะก็ 8-9 นิ้วในไม้บรรทัดนะคะคือมองลูกไประดับนี้นะคะหรืออาจจะหาโมบายหรือว่าผ้าที่มีลักษณะสีขาวสีดำนะคะมาแขวนไว้นะคะโดยระยะเนี่ย ควรไม่เกิน13นิ้วนะที่จะแขวนโมบายนะคะบางคนแขวนสูงเกินไปมันก็จะไม่ได้ผล นะคะ อันนี้นะคะคือการเลี้ยงลูกวัยแรกเกิดถึง1เดือน ที่เราควรจะต้องทำนะคะ พอเริ่มเข้าสู่วัย2เดือนนะคะสิ่งที่จะต้องทำนะคะแน่นอนก็คือเรายังคงกระตุ้นการมองเห็นนะคะคือแขวนโมบายหรือของเล่นที่มีแสงสดใสนะคะวัยนี้ให้ขยับโมบายให้สูงขึ้นไม่เกิน20นิ้ว20นิ้วก็คือไม้บรรทัดกว่าๆนะคะ ให้ลูกได้ออกกำลังกายแขนขาโดยยกแขนยกขาเบาๆในขณะที่นอนหงายก็อาจจะเอาของเล่นมาให้เขาคว้านะคะหรือว่าโมบายหรือว่าของเล่นที่เป็นแบบเพยิมอันนี้พี่กันว่าได้ประโยชน์นะคะ อุ้มลูกมองสบตายิ้มและพูดคุยกับลูกวัย2 เดือนถ้าลูกใครไม่สบตาเนี่ยต้องกระตุ้นแล้วนะถ้ากระตุ้นแล้วไม่ได้ผลต้องไปตรวจนะคะ ลูกต้องสบตาเนี่ย2 เดือนต้องสบตาได้แล้วนะ วัยนี้ก็ยังคงต้องร้องเพลงกล่อมนะคะแล้วก็เปิดเพลงให้ลูกฟังได้นะคะ วัยนี้อุ้มสัมผัสลูกบ่อยๆจับลูกนอนคว่ำนอนหงายนะคะอุ้มหันหน้าออกนะคะโดยให้ศีรษะพิงกับหน้าอกแม่เพื่อกระตุ้นให้คอแข็งนะคะ เดี๋ยวพี่กันหยิบ ตุ๊กตาก่อนหนึ่งก็อุ้มแบบนี้นะคะ อุ้มหันหน้าออกแบบนี้นะคะถ้าคอยังไม่แข็งต้องประคองศีรษะประคองคอแบบนี้ก่อน ไม่ต้องเกือบพิงแต่ไม่พิงเพื่อให้เขาได้ประคองคอด้วยตัวเองนะคะ ต้องบางคนบอกว่าลูกคอไม่แข็งถามไปถามมาคุณแม่ไม่เคยอุ้มท่านี้แล้วก็ไม่เคยจับลูกนอนคว่ำเลยนะคะ คือการจับลูกนอนคว่ำเราสามารถทำตอนที่เราอยู่ได้นะคือเขายังไม่ให้เด็กทารกถึง1 ปีเนี่ยนอนคว่ำนอนหลับคว่ำแต่ว่าให้คว่ำได้เพื่อเป็นการกระตุ้นพัฒนาการนะคะคอแข็งเร็วนะคะถ้าจับคว่ำนะคะจริงๆแล้วสามารถคว่ำได้ตั้งแต่ลูกอายุ สะดือหลุดอะค่ะบางคนจริงๆให้คว่ำได้แต่แรกเกิดแต่ส่วนใหญ่เราจะกลัวเรื่องของสะดือหลุดเนาะเราก็เลยใช้ว่าสะดือหลุดแล้วก็จับคว่ำได้เลยนะคะ ต่อไปเดือนที่3กระตุ้นพัฒนาการยังไงบ้างนะคะ ให้ลูกนะคะจับมือลูกให้ถือของเล่นและเขย่าอย่างนี้สมมุติว่าอันนี้เป็นของเล่นนะคะจับค่ะ เขย่านะคะเขย่าโดยมือของคุณแม่ช่วยกำของมือลูกไว้นะคะ หรือนะคะอาจจะใช้เป็นกระพวนนะคะอะไรข้อมือข้อเท้าที่โบราณเขาใส่กันนะคะ ให้ลูกใส่แล้วพอลูกเขย่าอะไรเงี้ยก็จะมีเสียงกุ้งกิ้งอันนี้เป็นการกระตุ้นพัฒนาการลูกนะคะ วิธีการต่อไปในเด็กวัย3 เดือนให้จับลูกพาดบ่านะคะเพื่อให้คอแข็งมากขึ้นและพาชมนกชมไม้ค่ะอุ้มแบบนี้แล้วก็ อุ้มไปดูข้างนอกพอก็เห็นอะไรบินผ่านหรือว่าเห็นเคลื่อนไหวใบไม้ไหวอะไรเงี้ยเขาก็จะหันซ้ายหันขวาอันนี้ก็เป็นการกระตุ้นโดยที่เรายังคงประคองคออยู่นะคะในวัยนี้นะคะยิ่งโดยเฉพาะถ้าลูกยังคอไม่แข็งอย่าเพิ่งปล่อย อย่าเพิ่งประมาทแล้วก็ไปพยายามอย่าให้เขาแบบบางทีเขาตกใจหงายขึ้นมาแบบนี้เราต้องระวังด้วยเนาะคะ วัย3 เดือนพูดคุยทำเสียงโต้ตอบกับลูกร้องเพลงให้ลูกฟัง และก็ให้ลูกทำความรู้จักกับทุกคนในบ้านมากขึ้นอันนี้สำคัญนะบางทีแบบ ลูกไม่คุ้นกับคนในบ้านบางทีบ้านเป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็มีหลายคนนะคะอันนี้เราควรจะส่งเสริมให้เขารู้จักแล้วเขาจะเกิด พัฒนาการด้านสติปัญญาเขาจะจดจำใบหน้าคนที่เขาคุ้นเคยได้ ยิ่งหลายคนยิ่งดีนะคะเมื่อก่อนลูกพี่คนโตเนี่ยพ่อพาอยู่สวนเนาะอยู่แบบที่อำเภอแกลงเนาะสวนยางเนี่ยเขาพาไปตามบ้านในชุม จำหมดยายเอียงยายเขาจำคนได้หมดเพราะว่าพ่อพี่ก็จะพาไปแวะบ้านนู้นบ้านนี้สมัยนั้นมันไม่มีเรื่องของโรคระบาดคือก็เลยไปได้นะคะอันนี้ก็แค่คนในบ้านเนี่ยค่ะอุ้มไปแล้วก็บอกหาคุณยาย แนะนำแบบพูดให้เขาฟังไปเรื่อยๆคุณยายนะคะน้าอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเขาไปนะคะ วัย3 เดือนนะคะก็คือให้ลูก แขวนของเล่นหรือแขวนโมบายระยะ ห่าง ประมาณ1 ฟุตเพื่อให้ลูกเขาคว้าของ วัยนี้เขาไม่ได้นอนมองเฉยๆเลยนะเขาจะเริ่มคว้า นะคะช่วงแรกอาจจะให้ฟุตหนึ่งก่อนให้เขาลองคว้าถ้าเขาคว้าได้แล้วดูมีแบบ อยากเห็นพัฒนาการเพิ่มอาจจะขยับขึ้นนิดนึงให้เขาพยายามมากขึ้นนะคะ ถ้าลูกบางรายนะคะลูกจะมีลักษณะก้มหน้านะคะกรณีที่อุ้มนั่งตักนะคะ ท่านี้นะคะแล้วลูกก้มหน้าบางคนเด็กก้มหน้าแล้วแม่จะถามพี่กันว่า ลูกก้มหน้าตลอดเป็นอะไรไหมให้คุณแม่นะคะเริ่มให้ใช้ของเล่นสีสดใสมาให้ลูกเงยหน้าขึ้นนะคะก็อาจจะเขย่าของเล่นให้เขาเงยหน้าตาม แบบนี้นะคะเขาก็จะแบบ มองเขย่ามองเงยขึ้นเขาจะรู้เฮ้ยฉันเงยหน้าได้อะฉันมองเห็นในลักษณะที่แตกต่างไปจากพื้นอะอย่างเงี้ยค่ะส่วนลูกใครที่ชอบมองบนก็แบบจะเงยหน้านึกออกไหมก็เขย่าลงมาให้มองในระดับสายตาแบบนี้นะคะ ในวัยนี้ก็ยังคงต้องพูดคุยให้ลูกสบตาเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะเป็นพัฒนาการเดือนที่4นะคะของวันนี้ก็คือเป็นวันเดือนสุดท้ายนะคะ ลูกสามารถสร้างเสียงได้เองจากการเขย่า เอามาเลยค่ะไข่กุ้งกิ้งใส่มือให้เขาเลยเขาก็จะเริ่มเขย่าแล้วก็เล่นเองนะคะในวัยนี้ก็อาจจะต้องลงทุนแบบหาของเล่นเขย่าเสียงนะคะหรือทำอะไรขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งที่มันมีเสียงเขย่า อาจจะเป็นอะไรอ่ะขวดพลาสติกเนาะที่เคยเห็นอ่ะขวดพลาสติกใส่ข้าวสารก็ได้ขวดเล็กอ่ะขวดน้ำขวดเล็ก มันขวดน้ำก็ยังใหญ่ไปขวดอะไรพลาสติกเล็กๆใส่ข้าวสารแล้วให้เขาเขย่านะคะอันเนี้ยก็ได้ถ้าไม่ได้ซื้อนะคะของเล่นที่มีบีบแล้วมีเสียง เพื่อเขาฝึกกล้ามเนื้อมือแขนนะคะ วัย4 เดือนเล่นตีน้ำระหว่างอาบน้ำได้แล้วนะคะ ชูคอ ชูของให้ลูกหันมาขณะลูกนอนคว่ำหรือหงายเพื่อให้ลูกพลิกคว่ำนั่นเอง คือการที่เด็กจะมีพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปหรือก้าวหน้าขึ้นเนี่ยเราก็ต้องกระตุ้นด้วยนะบางคนไม่เคยกระตุ้นให้ลูกพลิกคว่ำลูกก็ไม่พลิกนะเขาไม่เป็นอ่ะคือให้เราให้จับลูกนอนหงายนะคะและเอาของเล่นมาหลอกล่อด้านใดด้านหนึ่งเขาก็จะเริ่มแบบหันไปมองพอหันไปมองแบบนี้ตัวเขาจะตามมาเกิดการนอนตะแคงและคว่ำปึ๊กอย่างนี้ กรณีถ้าลูกแบบก้นหนักหรือว่าแบบตัวใหญ่อ้วนอาจจะเริ่มให้เขานอนตะแคงก่อนก็ได้และให้แล้วแค่นี้ก่อนคือครึ่งนึงก่อนแล้วของเล่นมาวางข้างหน้าแล้วเขาก็จะได้คว่ำได้ง่ายๆนะคะถ้ายังไม่ได้ใช้มือดันสะโพกลูกปึ๊ก แบบนี้นะคะ วัยนี้นะต้องหัดลูกพลิกคว่ำแล้วนะ5 เดือนลูกต้องพลิกคว่ำได้นะคะจับมือทั้งสองข้างนะคะ แล้วค่อยๆดึงขึ้นมานะคะเมื่อก่อนที่บ้านพี่เรียกว่าอึ๊บอึ๊บอึ๊บ คือจับแบบนี้ อืดนะคะเขาจะได้แบบพยายามยกศีรษะบางคนนี่เป็นตั้งแต่3 เดือน2 เดือนเลยนะคะพอจับมือนี้ปุ๊บเด็กยกหัวตามมาลูกใครเป็นมั่งนะคะพี่กันสังเกตว่าเด็กสมัยนี้ก็คือค่อนข้างพัฒนาการเร็วพอจับแบบนี้ทำท่าเหมือนจะให้เรายกตัวเขาเลยนะอึ๊บขึ้นมาเลยนะคะ โอเคเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นพัฒนาการนะคะง่ายๆนอกจากการเลี้ยงดูเพื่อการเจริญเติบโตแล้วสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องทำในการเลี้ยงดูลูกก็คือเรื่องของการ กระตุ้นพัฒนาการนะคะสำคัญเพราะว่าถ้าเราขาดการกระตุ้นพัฒนาการลูกของเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของพัฒนาการล่าช้า และถ้าโดยเฉพาะถ้าพัฒนาการด้านภาษาเนี่ยจะมีผลในเรื่องของ สติปัญญาของลูกมากที่สุดนะคะ โอเคเดี๋ยวต่อไปเป็นการตอบคำถามนะคะจะตอบคำถาม15 นาที 15-20 นาทีนะคะวันนี้มาช้าเนาะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดี370คนนะคะไม่เห็นเลข400นานแล้วเนาะ สวัสดีทาง TikTok นะคะ ทาง TikTok ถ้ายังไงแม่สามารถกินทุเรียนได้ไหม เห็นคำถามนี้บอกเลยว่ากินได้ก่อนนะคะ มาตอบคำถามกันนะคะ อ๋อมี1 เดือนมี4 เดือนมี20 วันนะคะคือ พี่กันนะช่องพี่กันหรือว่าเพจพี่กันบางทีก็จะมีแม่ตั้งแต่ตั้งครรภ์บางคนบอกว่าหนูดูพี่มาตั้งแต่ท้องรู้ไหมว่าการที่ดูตั้งแต่ท้องอ่ะมันดีมากมันเหมือนว่าเราเตรียมความรู้มาก่อนค่ะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เราว่างสุดเลยนอกจากดูของช้อปปิ้งของแม่และเด็กแล้วเราก็ต้องดูความรู้เตรียมตัวที่จะคลอดเมื่อเราคลอดนะบางทีเราจะไม่ค่อยมีเวลานั่งดูแล้วพอเกิดปัญหาอะไรนิดนึงเราจะ แบบเราจะกังวลหรือว่าน้อยค่อนข้างมากอย่างเช่นเรื่องของอาการในทารกแรกเกิด ที่จัดว่าเป็นอาการที่ปกติเกิดขึ้นได้เนี่ยเช่นแหวะนม ลูกผิวลอกแบบเนี้ยคือถ้าแม่รู้ก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยว ผิวลอกว่าปกติดูคลิปพี่กันวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะได้สบายใจนะคะการติดตามนะคะวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ